ส่วนทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะได้มีการจัดงานวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันเทศบาลจึงเป็นวันที่ระลึกถึงความสำคัญและความเป็นมาของการกำเนิดเทศบาลค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครนครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาล ได้ร่วมงานวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ประกาศใช้พระราชบัญญัติเทศบาล ในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินของไทยใหม่จนได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล และได้ประกาศพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนกระทั่งกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันเทศบาล วันเทศบาลจึงถือว่าเป็นวันที่ระลึกถึงความสำคัญและความเป็นมาของการกำเนิดเทศบาลค่ะ ซึ่งก็มีความหมายต่อบุคลากรของเทศบาลที่จะต้องพัฒนาตนเอง พัฒนางานและก้าวต่อไปอย่างมุ่งมั่น เคียงข้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เทศบาลนครนครราชสีมา จึงได้จัดงานวันเทศบาลขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดจัดกิจกรรมพิธีทางศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคลกับเจ้าหน้าที่และพนักงานของเทศบาลทุกคนค่ะ
ค่ะ